สวัสดีครับ วันนี้ บรรยากาศ คึกคักมากครับที่สนามบินดอนเมือง คึกคัก เริ่มแต่เช้าแล้วครับเข้ามาก็ เข้าแถว ตลอดไม่ว่าจะเป็น เช็คอิน หรือเข้าแถวตรวจกระเป๋าครับ คนเต็ม คึกคักมากเลยต้องเข้าคิวตลอด วันนี้ ประตู ออกที่สามสิบเอ็ดครับ เกรดสามสิบเอ็ด ใช้บริการนกแอร์ครับ ครับ ก็ผ่านขั้นตอน ตรวจกระเป๋าเรียบร้อย ก็จะ ไปที่ประตูสามสิบเอ็ด เพื่อรอขึ้นเครื่องไปสกลนคร สิบ เครื่องออก เวลาสิบสองสี่ห้าครับ นี่ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วก็หิวหิวข้าวแล้ว ผมไปแวะซื้อ กับพวกกินพวกข้าวเซเว่นได้หน่อย ท้องหิวแล้วครับ ท้องหิวแล้วบรรยากาศคึกคักมากครับต้องเข้าแถวตลอดเลย ไม่เหมือนเอ่อ หลายๆเดือนที่เป็นโควิดนะ ตรงไปก็เป็นเกรด ที่สามสิบเอ็ด หรือว่าประตูที่สามสิบเอ็ดนะครับ รู้สึกหิวข้าวแล้ว เดี๋ยว เข้าเซเว่นดีกว่าครับเดี๋ยวไม่มีไม่มีที่ซื้อ หิว หิวข้าวแล้ว ให้ ไก่ทอดมา หนึ่ง
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะประกาศเรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยและไทยในเที่ยวบินที่
กล่องครับ
เอส แอล หกสองสี่
ครับคนเยอะครับ
เอสแอล หกสองสี่ซึ่งจากท่าอากาศยานท่าอากาศยานอุบลราชธานี
คนเยอะ วันนี้เยอะมากเลย
เรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณสุปัญญาค่ะ คุณสุปัญญา และคุณภวิดาค่ะ
หา
คุณภวิดากรุณาแสดงตนขึ้นเครื่องโดยด่วนค่ะณประตูทางออกหมายเลขสามสิบหกขอบคุณค่ะ
หาที่นั่งกินข้าวกันนะ โอ้คนเยอะจริงๆ เต็มเลย แทบจะไม่มีที่นั่งเลย เดี๋ยวหาที่นั่ง เอ่อกินกินข้าวก่อนนะ วันนี้คนเยอะมากเลย เดี๋ยวตรงเดี๋ยวหา หลังๆน่าจะมีที่ว่างเยอะๆหน่อย โอเคตรงนี้แหละ
นั่งนก premium seat ในแถวที่หนึ่งถึงหกและ สิบหกถึงสิบเจ็ด พระภิกษุผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษค่ะ สามารถขึ้นเครื่องได้ก่อนสำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านสามารถขึ้นเครื่องได้ลำถัดไปนกแอร์ขอบคุณค่ะ นกแอร์ Good afternoon นกแอร์ flight พี ดี
เรียบร้อยตรวจ ตั๋วเรียบร้อย จะขึ้นเครื่องแล้วครับ ครับเข้าเจ้าที่ตรวจ ตั๋วเสร็จแล้วก็ ปล่อยเข้าเครื่องขึ้นเครื่องครับ บัตรประชาชนหน่อยขาดไม่ได้ ว่าเจ้าที่ต้อง ตรวจตลอดวันนี้คนเยอะมากเลย ก็ตามที่ขึ้นเครื่องมาก็มีวันนี้ครับที่ คนผู้โดยสาร คนใช้บริการเยอะ มาก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเครื่องครับ ลำนี้เต็มแน่นอนครับ เพราะว่าต่อแถว มาเมื่อกี้ เต็ม วันนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเครื่องนกแอร์ กับสกลนครนั้นมีคนเยอะ แล้วเราก็ขึ้นเครื่องบินไปที่เรียบร้อยครับ วันนี้เต็มแน่นอนเครื่อง ผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้นเครื่อง ครับ แถวยาวเลยเมื่อกี้ครับ เต็มแน่นอนวันนี้เครื่องลำนี้สายเที่ยวนี้ ครับก็ได้ที่นั่งที่ยี่สิบเก้า เอ ครับ ที่นั่งก็จะ เอ่อ เอ นี่ก็ติดหน้าต่างครับนะครับติดหน้าต่าง ก็เริ่มจาก A B C D E F ยาวไปอย่างเงี้ยครับ ถ้า F ก็ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ผู้โดยสาร เยอะที่สุดตามที่ ผม ขึ้นเครื่องสายนี้มา ก็ ลงถึงสนามบินสกลนครเรียบร้อยครับ ผู้โดยสารกำลังทยอยลงมานะพอดีฝาก ของมากับเครื่องบินครับ ก็เลยรอ รับ ของอยู่ สักครู่ก็คงจะได้ออก จากสนามบินนะ ฝากของมาด้วยหนึ่งอย่าง ผู้โดยสารกำลังทยอยลงจาก ลงที่สนามบินสกลนครนะครับ ส่วนผมก็รอรับ พอดีฝากของมาด้วย หนึ่งอย่างครับเลยรอ รอไปรับของแล้วค่อยกลับครับ ฝากฝากใบใบฝากของ เราก็ลองคงจะ ไปคนสุดท้าย ผู้โดยสารไม่เยอะ รู้สึกว่าน่าจะเต็ม ลำนะ เยอะมากเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่สนามบินหรือว่า สนามบินดอนเมืองหรือหรือมาลงที่สกลนครครับวันนี้ก็เยอะ ไม่รู้ว่าคนเริ่มสัญจรกัน ใช้บริการกันเยอะครับ ภายนอก สนามบิน สกลนครครับมีรถมาจอดรับ ผู้โดยสารครับ นะครับบริเวณ หน้าสนามบิน สกลนครนะครับ ก็มีญาติๆมารอรับ ผู้โดยสารที่ลงจากเครื่องครับรถ ก็เยอะครับ ผมก็รอ หลานแล้วก็ ลูกสาวมารับเหมือนกันครับ ช่วงนี้ไปซื้อต้นไม้เพื่อที่จะไปปลูกที่หลังเขาภูพานนะฝนตกครับ ฝนตก ช่วงนี้เป็น เข้าหน้าฝนของภาคอีสานนะ ลูกลูกสาวแล้วก็ พวกหลานก็ไปซื้อ ไอ้ต้นไม้ มาปลูกที่ ไร่ครับที่หลังเขาภูพาน มาครั้งก่อนก็ไปปลูกชุดหนึ่งแล้ว ฝนก็ลงพอดีเลย วันนี้ก็จะได้ปลูกเพิ่มอีก ครับก็ จะทำให้เป็น ไร่สวนผลไม้ที่หลังเขาภูพานครับ มาทีไรก็ไม่ได้อยู่เฉยๆครับขึ้นหลังเขาเพราะว่ามีไร่นะ ก็เลยจะทำให้เป็นไร่เป็นสวนให้เต็มที่ครับ เผื่อแก่มาหรือเกษียณออกมาก็จะได้อยู่ ชอบอยู่บน หลังเขาครับที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติครับ โชคดีหน่อยมีที่หลังเขาภูพาน ก็มีเยอะอยู่ครับก็ ทั้งที่ว่าเรามีอยู่ห้าสิบไร่ครับ ก็ ลง ยางพาราส่วนหนึ่งแล้วก็จะทำเป็นสวนผลไม้อีกส่วนหนึ่ง ครับ ก็ ชอบมากกับ ธรรมชาติครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถึงสกลนครเรียบร้อย รอลูกสาวแล้วก็หลานๆมารับครับ บรรยากาศโจ้อยู่หน้า สนามบินสกลนครก็คึกคักเหมือนกันครับมีญาติมา รถมารับครับ สวัสดีครับ